ความรักไม่เคยผิด คนต่างหากที่ผิด และแท้จริงความรักไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเพศ ทุกคนสามารถมีในแบบของตัวเองได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสปอยรูดูหนัง วันนี้พวกเราจะมาสปอยหนังเรื่อง เด็กใหม่ซีซั่นที่สอง episode ที่สอง True Love หนังเปิดเรื่องมาที่โรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่ง ที่เคร่งในกฎระเบียบเป็นอย่างมาก ทั้งเรื่องการแต่งกาย เรื่องมารยาท คุณครูนฤมล คุณครูสุดเนียบจอมเข้มงวด ซึ่งต้องจัดการกับสถานการณ์วิกฤตเร่งด่วน เนื่องจากทางโรงเรียนประสบปัญหาทางการเงิน ผอ.จึงมีนโยบายที่จะรวมโรงเรียนเด็กชายล้วนมาไว้ด้วยกัน แต่ครูนฤมลไม่เห็นด้วยกับนโยบายของท่านผอ.แบบสหศึกษาเป็นอย่างมาก แล้วครูนฤมลก็ได้เอาจดหมายที่นักเรียนชายเขียนส่งให้กับนักเรียนหญิง แต่ผอ.ก็ไม่ได้สนใจใดๆ แถมยังให้ครูนฤมลไปคิดนโยบายใหม่ๆ ขึ้นมาเพื่อเพิ่มมาตรการให้กับทางโรงเรียน ครูนฤมลได้กีดกันนักเรียนชายออกจากนักเรียนหญิง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหารักในวัยเรียน จึงได้ไปปรึกษากับคุณครูท่านอื่นๆ ซึ่งคุณครูหลายท่านต่างก็เห็นว่าไม่น่าจะเสียหายอะไร เพราะถึงยังไงเด็กนักเรียนเหล่านี้ก็ต้องออกไปเจอกับโลกภายนอกอยู่ดี ซึ่งครูนฤมลก็เห็นว่า มันไม่ใช่เวลานี้ เพราะวุฒิภาวะของเด็กยังไม่สามารถรับผิดชอบอะไรได้ ทั้งนี้ครูลินดาก็เห็นด้วยกับความคิดของคุณครูนฤมล ตัดภาพมาที่ห้องเรียน เพื่อนๆทุกคนต่างพากันเข้ามาถามแนนโนด้วยความตกใจ กับเรื่องที่ว่าจะยุบโรงเรียนชายมาอยู่รวมกัน ซึ่งแนนโนก็ได้เล่าว่า เธอเองก็เคยเรียนอยู่โรงเรียนสหมาก่อน และพวกผู้ชายก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรอก และเมื่อถึงวันและเวลาที่โรงเรียนมารวมกันเป็นโรงเรียนสหก็จะมีกฎระเบียบต่างๆเพิ่มมากขึ้น กฎข้อที่ศูนย์หนึ่งสอง ห้ามกุลสตรี หัวเราะมุกปืดๆกับเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายหนุ่มคนนี้ชื่อปั้นจัน เขากำลังยืนเล่นมุกกับเพื่อนๆของเขาอยู่ จนทำให้นักเรียนหญิงแอบหัวเราะเบาๆ แนนโนก็ออกมาแนะนำตัว และแนะนำเพื่อนๆของเธอให้กลุ่มเพื่อนๆของปั้นจันรู้จัก และให้น้ำหนึ่งเป็นคนนำทัวร์โรงเรียน ในขณะที่น้ำหนึ่งพาทัวร์โรงเรียนอยู่นั้น ปั้นจันก็เล่นมุกปืดๆออกมา ทำให้พวกนักเรียนหญิงหัวเราะออกมา ในขณะนั้นครูลินดาที่แอบยืนดูอยู่ ก็แอบถ่ายรูปนักเรียน มาให้ครูนฤมลดู ซึ่งเป็นภาพที่ดูสนิทสนมกันเกินไป เช้าวันต่อมาเป็นวันแรกที่นักเรียนชายมาเข้าแถวร่วมกันกับนักเรียนหญิง ครูนฤมลก็ได้ประกาศกฎระเบียบเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งข้อ นั่นก็คือ Social Distancing คือการเว้นระยะห่าง ระหว่างนักเรียนชายกับนักเรียนหญิง และยังให้แยกห้องเรียนกันอีก แถมยังให้นักเรียนชายออกมาวิ่งหน้าห้องก่อนเข้าห้องเรียน เพื่อทำให้พวกเขาเหนื่อย จนไม่มีเวลาคิดเรื่องไร้สาระ และยังห้ามพ่อค้าแม่ค้าขายเครื่องดื่มจำพวกช็อกโกแลตและโกโก้ เพราะมันจะทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศ กฎข้อที่ศูนย์สามสี่ห้ามนักเรียนใช้คำว่านม ให้ใช้คำว่าเครื่องดื่มพาสเจอไรส์ในโรงอาหาร ระหว่างที่กินข้าว ก็จะมีคุณครูคอยตรวจ จู่ๆพบเพื่อนของปั้นจันก็ส่งข้อความมาหาแนนโนในไลน์ว่า เหนื่อยมาก เพื่อนๆของแนนโนก็ตกใจเป็นอย่างมาก ว่าแนนโนมีไลน์ของพวกนักเรียนชาย แนนโนจึงดึงเพื่อนๆของตัวเองเข้าไปในไลน์กลุ่มด้วย จากนั้นก็ได้แชทหากันไปมา แล้วครูลินดาก็เข้ามาพอดี แล้วดึงโทรศัพท์และต่อว่าแนนโนเล่นโทรศัพท์ในเวลาทานข้าว เมื่อครูลินดาได้ดูโทรศัพท์ของแนนโนก็รู้ว่าแนนโนได้แชทคุยกับเพื่อนผู้ชาย ครูลินดาจึงเอาไปให้ครูนฤมล และครูนฤมลก็ได้อ่านข้อความในแชท ด้วยสายตาที่ฟ้าฟางของคุณครู จึงทำให้อ่านข้อความผิดๆถูกๆ จากคำว่าขอบคุณนะ เป็นชอบคุณนะ และยังคิดไปไกลถึงประโยคที่ว่า ขอนมได้ป่ะ ซึ่งนมนั้นก็เป็นนมกล่องของโรงเรียนนั่นเอง กฎข้อที่ศูนย์ห้าหนึ่งห้ามนักเรียนแชทคุยกับเพศตรงข้าม ฝ่าฝืนจะโดนบล็อกทันที ซึ่งต่อมาก็มีคนทำผิดกฎ โดยที่ครูนฤมลก็ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตทั้งหมด เพื่อมาให้นักเรียนชายและนักเรียนหญิงคุยกันได้ กฎข้อที่ศูนย์เจ็ดหกห้ามแสดงความรู้สึกใดๆ ต่อเพศตรงข้าม ไม่ว่าต่อหน้า ในจอ หรือในใจ เช้าวันต่อมา น้ำหนึ่งได้สังเกตเห็นแนนโนยังแชทกับเพื่อนผู้ชายได้อย่างปกติ ซึ่งสงสัยว่าแนนโนยังคุยได้ยังไง ในเมื่อแนนโนก็โดนบล็อกไปเหมือนกัน แนนโนบอกว่าเธอมีแอปใหม่ซึ่งมีชื่อว่า True Love ซึ่งแอปนี้สามารถคุยกับใครก็ได้ในโรงเรียน ซึ่งแอปนี้ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของแต่ละคนได้ ครูจะจับไม่ได้ไง ว่าเราคุยกับผู้ชายหรือผู้หญิง พวกเพื่อนๆต่างพากันสนใจแอปนี้เป็นอย่างมาก และตอนนี้ทุกคนในโรงเรียนต่างพากันโหลดแอป True Love กันหมด เพราะไม่ต้องเปิดเผยให้ใครรู้ว่าตัวเองเป็นใคร และแล้วแนนโนก็โดนเรียกเข้าห้องปกครอง แล้วก็โดนครูนฤมลต่อว่า แนนโนบอกว่าแอปนี้ดีมีประโยชน์นะคะคุณครู เพราะบางทีมันทำให้เราได้เจอเพื่อนแท้หรือรักแท้ก็ได้ แล้วคุณครูเคยมีรักในวัยเรียนหรือเปล่าคะ และนั่นก็ทำให้คุณครูนฤมลโกรธเป็นอย่างมาก เธออย่ามายุ่งกับชีวิตของฉัน และตอนนี้วัยของพวกเธอเป็นวัยที่ต้องตั้งใจเรียน ไม่ใช่มาตามหารักแท้ เพราะความรักมันอาจจะทำให้ชีวิตของพวกเธอพังได้ โดยพวกเธออาจจะท้องในวัยเรียนได้ ดังนั้นครูนฤมลจึงสั่งให้แนนโนไปบอกให้เพื่อน ให้ลบแอปนี้ให้หมดซะ แนนโนจึงเสนอให้คุณครูนฤมลโหลดแอปนี้มาใช้ มันอาจจะมีประโยชน์ให้คุณครูได้รู้พฤติกรรมของเด็กนักเรียน ถ้าคนใดออกนอกลู่นอกทาง เพราะแอปนี้ไม่ได้เปิดเผยข้อมูล และครูนฤมลก็ยอมโหลดแอปนี้ขึ้นมาโดยใช้ชื่อว่า แจกันว่าง พอกดหาคู่ แอปก็จับคู่ให้กับดอกเดฟฟิเดล ครูนฤมลก็เริ่มพิมพ์ตัดพ้อว่า เหนื่อยมากกับชีวิตที่เป็นอยู่ในตอนนี้ และก็ดูเหมือนว่าอีกฝั่งก็เข้าอกเข้าใจ ทั้งคู่ก็คุยกันเรื่อยมา และในตอนนั้น ครูนฤมลก็คิดถึงฤทัยเพื่อนสมัยเรียน ซึ่งในตอนนั้น ฤทัยได้ทะเลาะกับแฟน และครูนฤมลก็เข้าไปปลอบใจเพื่อน แต่แฟนของฤทัยก็เข้ามาขอคืนดี ฤทัยได้เลือกความรักมากกว่าความหวังดีจากเพื่อนอย่างนฤมล ตอนที่ศูนย์เก้าห้า หญิงชายอยู่ด้วยกันสองต่อสอง ถือว่าเป็นโทษขั้นสูงสุด ต่อมาในช่วงเข้าแถวหน้าเสาธง ครูลินดาได้นำรายชื่อนักเรียนในแอป True Love มาให้ครูนฤมล ซึ่งเป็นนักเรียนที่ประพฤติตัวออกนอกกรอบ และได้ยึดโทรศัพท์ของนักเรียนเหล่านั้น และเพิ่มมาตรการที่เข้มงวด ด้วยการแยกตึกเรียนให้ไกลมากขึ้นกว่าเดิม แนนโนเดินตามคุณครูนฤมลมา แล้วมาหยุดที่ห้องเรียนห้องหนึ่ง ซึ่งมีเสียงครางออกมาเบาๆ ครูนฤมลก็เปิดประตูเข้าไปดู เห็นปั้นจันนั่งอยู่บนเก้าอี้ และน้ำหนึ่งก็นั่งคุกเข่าอยู่บนพื้น ครูนฤมลโกรธเป็นอย่างมาก ได้คว้าไม้กวาดตีหัวปั้นจันจนแตก น้ำหนึ่งก็ได้พาปั้นจันวิ่งหนีออกไปจากห้องนั้น แล้วเรื่องราวในอดีตก็ย้อนกลับมาอีก เมื่อวันหนึ่งคุณครูได้มาแจ้งข่าวร้ายกับคุณครูนฤมลว่าฤทัยได้เสียชีวิตแล้ว เนื่องจากเธอได้แอบไปทำแท้งแล้วเสียเลือดมาก ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ครูนฤมลเสียใจเป็นอย่างมาก ภาพก็ตัดมาที่ผอ.ได้เรียกครูนฤมลเข้าไปตำหนิเรื่องที่ครูนฤมลทำให้ปั้นจันหัวแตก ต้องเย็บถึงสิบเข็มผอ.กลัวผู้ปกครองของปั้นจันฟ้องร้องโรงเรียน ก็เลยตัดสินใจขั้นเด็ดขาด ไล่คุณครูนฤมลออกจากโรงเรียน เพื่อแสดงความรับผิดชอบ ที่บ้านของคุณครูนฤมล ครูนฤมลกำลังเสียใจ ในเรื่องที่โดนไล่ออก แล้วก็หยิบแชทที่คุยกับดอกเดฟฟิเดลขึ้นมาดู ซึ่งแชทเหล่านี้เป็นกำลังใจที่ดีให้กับคุณครูในตอนนี้ เช้าวันต่อมา ผอ.ได้ให้ครูนฤมลมาบอกลานักเรียนเป็นครั้งสุดท้าย แต่ในขณะที่ครูนฤมลกำลังพูดอยู่นั้น แอป True Love ที่ทุกคนได้จับคู่คุยกัน ก็ได้เปิดเผยข้อมูลตัวตนที่แท้จริงออกมา ในตอนนั้นแจกันว่างกับดอกเดฟฟิเดลก็ได้จับคู่กัน ทำให้ ได้รู้ว่าดอกเดฟฟิเดลนั่นก็คือครูลินดาของเรานั่นเอง ครูลินดาเข้ามาบอกคุณครูนฤมลว่า เธอเข้าใจทุกอย่าง แล้วเธอไม่ได้แค่ชื่นชมครูเท่านั้น เธออาจจะหลงรักครูเลยก็ได้ หลังจากนั้นครูลินดาก็เข้าไปกอดครูนฤมล ครูนฤมลตกใจ ก็ได้ผลักครูลินดาออกและพูดว่า น่าเกลียดเราเป็นผู้หญิงด้วยกันนะ ครูลินดาบอกว่า ความรักมันคือความอบอุ่น ความสุข เวลาที่เธออยู่กับคุณครูนฤมล เธอมีความสุขมากๆเลยนะ แล้วครูนฤมลล่ะ รู้สึกแบบเดียวกับเธอหรือเปล่า ในตอนนั้นก็มีภาพของฤทัยมาอยู่ตรงหน้าและพูดว่า นฤมล เปิดใจให้กับความรักเถิดนะ ความรักไม่เคยผิด คนต่างหากที่ผิด กลับมาที่ครูลินดา ครูลินดาพูดว่าเธอรู้นะ ว่าครูนฤมลเหนื่อย ที่ทำไปไม่มีใครเห็น แต่เธอเห็น ครูนฤมลก็พูดออกมาว่า เหมือนสู้ตัวอยู่คนเดียว มองไปทางไหนก็ไม่มีใคร แล้วครูลินดาก็พูดต่อว่า ครูยังมีฉันที่อยู่ตรงนี้อีกทั้งคน และครูนฤมลก็เข้าไปจูบครูลินดา ต่อหน้าคุณครูและนักเรียน ซึ่งทุกๆคนต่างพากันดีใจ และนั่นก็ทำให้ครูนฤมลรู้ว่า แท้จริงความรักไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเพศ ทุกคนสามารถมีในแบบของตัวเองได้ และก่อนที่แนนโนจะจากไป แอป True Love ของเธอ ก็ได้จับคู่กับนักเรียนสาวโบแดง แล้วสาวโบแดงคนนั้นก็เดินผ่านเธอไป เป็นยังไงกันบ้างคะกับ อี พี ที่สอง เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ